เอาหล่อๆนะ
กับรางวัลล่าสุดค่ะรู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจดีใจที่สุดเพราะว่าไปมาทุกปีแล้วก็ปีนี้ก็เราเราก็แบบมีโอกาสได้รางวัลด้วย
อืมเป็นแบบครั้งแรกเลยเหรอ กับรางวัลนี้
เออเป็นเป็นครั้งแรกกับกับ ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งบอกว่ามันเหมือนพิสูจน์ผลงานตัวเองเต็มที่เลย
จริงๆจริงๆก็ผมคิดว่าทุกคนที่เข้าชิงก็กับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าชิงก็ก็คงจะได้รางวัลนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คิดว่า ปีนี้เป็นปีของทุกคน
เออ
ค่ะที่ที่ได้รางวัล
อ่ะนอกเหนือจากเรื่องรางวัลคนโฟกัสเรื่องชุดค่ะหลายคนบอกว่าแบบว่ามันแบบใหม่แบบสับแบบมันสวยมาก
สับมาก
ชุดในง
ที่ขึ้น
ค่ะ
าน
ไปไปรับรางวัล
อ๋อค่ะ
เหมือนว่าทำเองด้วย
เออ
ก็ก็จริงๆก็ซื้อซื้อชุดมาค่ะ แล้วก็เอามาแบบตกแต่งเองนิดหน่อยแบบเย็บเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเวลาไปออกงานอีเวนต์หรือว่าเป็นงานแบบนี้ก็จะชอบแบบใส่เพชรใส่อะไรเอง เพราะว่าจะได้ดูแบบว่า ดูแบบไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวกลัวบางทีชุดไปซ้ำพี่ๆคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเพชรทุกเม็ดบนชุดนี่คือเราติดเองกับมือ
ไม่เรียกได้ว่าส่วนกระโปรงละกันส่วนเสื้อเขาเขาทำมาอยู่แล้ว
เออ
ใช่เราก็เห็นว่าจริงๆชุดเป็นชุดว่ายน้ำไงเราก็รู้สึกว่าเราอยากใส่ชุดนี้ขึ้น แต่ว่ามันเป็นชุดว่ายน้ำแต่โบคิดว่ายังไงมันก็สามารถแบบ match match กันได้โบก็เอากระโปรงที่แบบที่มีอะไรอย่างเงี้ย
เราทำอะไรบ้างกับตัวผ้าซีซีทูตรงนั้น
โอ้จริงๆถ้ามาดูใกล้ๆคือมันเป็นงานช่วยมากเลยค่ะหนูติดมั่วซั่วมากเพราะหนูก็เย็บผ้าไม่เป็นค่ะ
ใช้เวลากี่วันคะกับกระโปรงตัวนั้น
ใช้เวลาหนึ่งหนึ่งคืนค่ะ
หนึ่งคืนเท่านั้น
handmade เลยเหรอ
ใช่ค่ะก็แบบซื้อซื้อแบบพวกปืนกาวแล้วก็พวกเข็มเย็บอะไรเงี้ยมาลองแล้วก็เพชรที่ได้ก็แบบไม่ได้ไม่ได้มีเพชรอยู่แล้ว เราก็เอาจากเพชรที่แบบพกมาจากตัวอื่น
อืม
มาลองใส่ดูอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือแบบว่าความชอบล้วนๆเลยกับการที่สนุกกับการออกงาน
จริงๆไม่ชอบทำหรอกแต่ชอบชอบให้มันสวย
อ่า
แต่ไม่รู้สวยไหมแต่ดูใกล้ๆอ่ะไม่สวยชัวร์
กับ feedback ที่ออกมาเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยเกินคาดไหมลูก
โอ้จริงๆหนูหนูไม่คิดว่าหนูไม่คิดว่าจะจะแบบจะมีคนได้เห็นชุดหนูอะไรขนาดนั้นเพราะว่าหนูเองก็ไม่ได้ เข้าเข้าแบบว่าตอนงานเดินพรมก็ไม่ได้ไม่ได้มาขนาดนั้น
แต่เขาก็แชร์กันเยอะแล้ว
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับไหน BOWKYLION ฝากขอบคุณแฟนๆเป็นสไตล์ BOWKYLION หน่อยพี่กระเทย
ขอบคุณพี่กระเทยที่
อ่ะขอบคุณพี่กระเท
เออ
ทำให้ได้รับ
ยทั้งหลายหน่อย
ที่อาจจะถูกครบเยอะหลังจากนี้
รางวัล
อ่ะขอมีมใหม่ขอหนึ่งมีม
ไป
ไม่มีมีมแล้ว
<laughs>
ค่ะก็จริงๆขอบคุณพี่กระเทยทุกท่านจริงๆค่ะที่พาน้องโบมาถึงตรงนี้คือ จริงๆนะอันนี้อันนี้จริงจังเลยโบเรียกได้ว่าทุกอย่างในชีวิตที่โบเนรมิตขึ้นมา มันเกิดจากความเป็นกระเทย
เออ
คือคือโบเข้าใจว่าบางคนบางกลุ่มอาจจะคิดว่าโบเป็นกระเทย
เฮ้ย
อ่ะ
ซึ่งโบไม่เคยปฏิเสธนะโบยินดีมากนั่นแหละคือบางคนอาจจะบอกว่าโบเหมือนหญิงแท้มากโบก็ดีใจที่ได้เหมือนหญิงแท้ค่ะคือ inspiration ทุกอย่างในชีวิตที่ที่ทำส่วนใหญ่มาจากพี่ๆกระเทยทั้งนั้นเพราะว่าแบบเวลาผมเอยเราก็เอาผมมาจากวิกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาแต่งตัวเราก็อยากจะแบบเวอร์เวอร์ที่ผ่านมาเราไม่มั่นใจไงแต่พอมีพี่กระเทยรอบข้างเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้น
เออ เออ พอพี่กระ เทย support ความความคิดเรา
ใช่ใช่ใช่หนูดีใจมากที่ที่พี่กระเทยสนใจหนู
อ่ะอย่างไรพอสมมติว่าคนโดนว่าเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยโทษนะบางคนเขาจะนอยแต่เราไม่นอยเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนหนูหนูเคยคิดว่าเอ๊ะเป็นกระเทยแล้วสรุปมันดีหรือไม่ดียังไงอะ
เออ
อืม
แต่ว่าเอ้าถ้าเป็นแล้วมันมันปังแล้วมันมีความแบบ
เออ
มันมันมีความแบบมันมีความแสบอะไรสักอย่างหนูรู้สึกว่าเอ้ยดี
เออ
เพราะเคยเคยแบบหลายๆหลายๆครั้งที่หนูไปเดินหรือไปอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ
feedback เยอะว่าแบบโบกี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าอ้าวหนูชอบแล้วก็กระเทยหลายๆคนก็สวย
อืม
มากๆหนูก็ดีใจที่ได้เข้าวงการกระเทยไทยค่ะก็ขอ
เออ
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอเป็นลูกรัก
เรา
คนเป็นลูกกระเทย
เราสัญญากับพี่กระเทยไว้แล้วว่าจะแต่งเพลงที่ไม่ทำให้คนร้องไห้เราจะทำได้จริงไหม
ทำได้แล้วค่ะทำได้เลยก็โอ้ยฝากเลยค่ะเพลงใหม่ล่าสุดปล่อยวันนี้ค่ะปล่อยไปแล้ว
เออ ค่ะ ชื่อ
เออ
ชื่อเพลงว่าคนเลวหรือว่า Bad Bogie ค่ะ
เออ
เออ
เพลงนี้ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยกระเทยชัวร์
เออ
ว่ากระเทยจริงๆยังไงลองไปรับชม เอ็ม วี ปล่อยแล้วนะคะทาง YouTube What the Duck แล้วก็
สักฮุกสักฮุกไหมคะสักฮุกไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เอา
ทำไมเดี๋ยวยอดวิวไม่ขึ้น
เสีย ไม่ใช่เสียมาตรฐานหมดมาร้องตอนนี้
อ๋อ
อ่ะฮะ
อ๋อ
ลองไว้ตรงนั้นดีเดี๋ยวตรงนี้ก็แบบ
มันต้องเต็มวง
ใช่
เออตั้งแต่วงโอเค
อย่าลืมมา T-Pop Stage ด้วยนะ
โอ๊ยไปค่ะ
เออ
โอเคไหม
เกลียด
อ่ะเดี๋ยว
ตัวละคร
มีอะไรมี
อ่ะเดี๋ยวว่าอ่ะอย่างสมมติว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าอ่ะเราได้รางวัลด้วยอะไรด้วยกระแสก็มางานปังไปถึงปีหน้าแล้วเพราะว่า ใช่ไหมงานมันงานแน่นยาวเลยไม่มีวันพักเลย
เหรอคะ
ใช่ไหม
จริงไหม
ใช่
จริงเปล่า
จริงไหม
ไหมจริง
จริงไหม
จริงไหมลูก
ไหม
จริงไหมคะ
จริง นะ
ไม่กล้าตอบ
คิวแน่นจริงไหม
คิวแน่นจริง
คิวแน่นไหมคิวแน่นไหม
แน่นก็บอกว่าแน่น
ไหม
แน่นถึงขนาดไหน
ลูก
แน่น
เออแน่น
คิวแน่นไหม
แน่นค่ะแต่ว่ายังจ้างได้อยู่นะคะ
แน่นถึงพฤศจิปีหน้าแล้วนะ
เหรอคะ
โอ้
แน่นถึงพฤศจิปีหน้าแล้วนะเขาบอก
มันขนาดนั้นเลย
อ๋อนี่เพิ่งรู้เหรอ
หนูก็ไม่ได้คิดว่าขนาดนั้นนะคะ
โอ้
อ๋อ
ก็ยังไงก็ยังจ้างได้อยู่นะคะ
เออ
หนูเป็นคนบ้างานคนหนึ่งค่ะ
แต่ถ้างานแน่นเราจะไม่มีเวลาทำชุดเองหรือเปล่า
เออ
มีค่ะหนูยังไงก็ได้หนูมีเวลาอยู่ในใจอยู่เสมอ
จริงๆเวลางานเยอะแบบนี้โบกี้ต้องฟิต
เออ
ชอบอ่ะ
ร่างกายไหมเออเพราะว่า
มันก็สมควรที่จะทำนะคะ
อืม
แต่ว่าหนูไม่ว่างหนูว่าเวลาไปเย็บชุดหมดแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ
เออ
โอเค
แต่ว่าเราก็เต็มที่เราก็ไหวแหละ
ใช่ค่ะ มีมีคติถือคติว่าคนเรา นอนได้ทีเดียวในโลงค่ะ
อ่ามามีใหม่มาอีกแล้ว
เออ
เวลาหายใจเราก็ยังต้องทำงาน
มีใหม่อีกแล้ว
ทำงานต่อไป
ต่อ ถ้าเราไม่มีหนี้เราก็ไม่ทำแล้วแต่ที่เรามีอยู่
โอเค
เราเล่นมี inspire ด้วยมีมีความแบบรักที่จะทำด้วย
อ่ะ
เออ
อ่ะแต่หลายคนเขาเป็นนักร้องพอดังอะไรก็จะมีแบบงานแสดงเข้ามามีนะมีติดต่อเข้ามาบ้างยัง
พูดได้ไหม
อุ้ย
อ่ะแง้มแง้มว่ามี
เฮ้ย
เท่ากับแล้วแหละ
พูดได้ไหม
พูดได้ไหมเขากลับ
เออมีไหม
มี
มี
เท่ากับ
ว่ามีเข้ามาอะไรก็ได้ได้ไหม
คือถ้าพี่ๆถามหนูหนูก็จะตอบเรื่องจริงไง
เออ
อ่าว่
แล้วว่า
ว่า
า
มี
โอ้
เออ
แบบสาบ
แล้วแล้วไหวไหมเอาไหมรับไหม
รับไปแล้ว
เออ
เออ
ไปแล้วจบไปแล้ว
ว้าว เอาสิ
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดตัว
เอาสิ
ปีหน้าเนาะปีหน้า
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เพื่อการกู
ถ้าถาม
แล้วทำหนู
ถ้าถามไทม์ไลน์หนู
เออ
หนูไม่ทราบเลย
เออ
เออ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าหนูหนูไม่รู้เลย
ฉันชอบเธอ
เออ
เพราะว่าค่ายไม่อยากบอกให้รู้เพราะว่าถ้ารู้แล้วหนูหลุดหลุดหมดความรู้ ที่มีอยู่ในชีวิตค่ะ
เออ
โบกี้รู้โลกรู้
คือเอาเรื่องของหนูอย่างเดียวแล้วกัน
อ๋อ
เรื่องของหนูหนูรู้สึกว่าหนูไม่จำเป็นต้องปิดบังใคร
เออ
เออ
นั่นแหละ แต่ว่าค่ายก็ เอ้ยนิดนึง
นิดนึง
ค่ายก็
ขอจำหน้าหน่อยได้ไหม
ระวังพูดเลยระวังนิดนึงใจหายหมด
จะถ่ายกับโบกี้
รอแล้ว
เออ
ไม่เคยถ่ายเลยอะ
รอแล้ว รอแล้ว
โอเค
ไม่เคยถ่ายกับโบกี้
เรียบร้อยไหม
อ่ะโบกี้โบกี้ต้องมีหน่อยนะหนึ่งสอง